สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลย ตอนนี้ ประโย วิธีการใช้ขละนะคะ เป็นคำช่วยในการสร้างคำหลัก หรือความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นคำที่แปลงมาจากคำช่วยสถานะ ใช้สำหรับต่อท้ายคำต่างๆ เพื่อทำให้คำนั้นมีสถานะเหมือนคำหลัก อันนี้มันเป็นความหมายแบบที่เขาให้มาเนาะ ไม่เข้าใจ <laughs> มาดูตัวอย่างกันดีกว่า อิโกะคาระ โนโกะจูมงโว อุเคทามาวาริมัส อิโกะคาระโนโกะจูมงโว อุเคทามาวาริมัส แปลว่า รับคำสั่งซื้อตั้งแต่หนึ่งชิ้นขึ้นไปค่ะ อิโกะคาระก็คือ ตัวเนี้ยก็คือทำให้มันเป็นคำหลัก อิโกะคาระตั้งแต่หนึ่งชิ้น อีกตัวอย่างหนึ่ง โตเกียวคาระวะ อิชิจิกังคาคารุ โตเกียวคาระวะ อิชิจิกังคาคารุ หมายความว่าจากโตเกียวใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ตัวนี้นะ โตเกียวคาระวะ ก็เหมือนจะทำให้เป็น เป็นคำหลัก เขาบอกว่าคำหลัก เราก็ดูดูไปแล้วกัน อันนี้แหละ โตเกียวคาระวะ จากโตเกียว อีกตัวอย่างหนึ่ง 日本に着いてからが心配だ。日本に着いてからが心配だ。日本に着いてからが心配だ。หลังจากไปถึงญี่ปุ่นแล้วจึงจะน่าเป็นห่วง ก็คือ ซุยเตคาระ อันนี้แผ่นกดก้อนเนี่ย ก็จะเป็นคำหลัก แต่ถ้าเกิดจะเป็นคำคำว่าคาระเป็นคำช่วยเชื่อม เป็นคำที่แปลงมาจากคำช่วยสถานะ ใช้สำหรับต่อท้ายคำผัน อยู่ในรูปของเรนไทเค ไม่เข้าใจ <laughs> บอกเลยไม่เข้าใจ เขาบอกว่า ข้อหนึ่ง แสดงสาเหตุหรือเหตุผล ฟ้าร้องจริงนะคะ ฟ้าร้องจริงๆนะ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ น่ากลัว แสดงสาเหตุหรือเหตุผล まだ早いからゆっくり食べよう。まだ早いからゆっくり食べよう。เขาบอกว่าเวลายังเร็วอยู่ค่อยๆทานกันเถอะ เวลายังเหลืออยู่ค่อยๆทานกันเถอะ น่าจะประมาณนี้มากกว่า หรืออีกอันนึง かなり暗いからよく見えなかった。かなり暗いからよく見えなかったแปลว่า ค่อนข้างมืดมาก จึงมองไม่ค่อยเห็น ตัวอย่างหนึ่ง 試験に落ちたのはちゃんと勉強しないからだ。試験に落ちたのはちゃんと勉強しないからだ。หมายถึงว่า การที่สอบตก เพราะไม่ได้ตั้งใจเรียน ความหมายที่สอง แสดงความมุ่งมั่นการตัดสินใจโดยมักใช้ในลักษณะของคำช่วยจบ เช่น 絶対諦めないから絶対諦めないからหมายความว่า จะไม่ล้มเลิกความตั้งใจอย่างเด็ดขาด อืม แล้วถ้าเป็นคำวิเศษ เขาบอกเป็นภาษาเก่าใช้กับสำนวนปฏิเสธเพื่อแสดงความหมายปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง มีความหมายเดียวกับคำว่า มัตตคุ หรือกับมารุเดะคำต้น ใช้นำหน้าคำนามหรือคำคุณศัพท์กลุ่มที่สอง ข้อหนึ่งใช้นำหน้าคำศัพท์ที่มีความหมายในเชิงลบ เพื่อย้ำว่าเป็นเช่นนั้นอย่างแท้จริง ตัวอย่าง 絵がからっ下手なので人に見せるのがいやだวาดรูปไม่ค่อยเก่ง จึงไม่ชอบให้คนอื่นดู จึงไม่อยากให้คนอื่นดู อืม หรือ อิมาโนะฮานาชิวะ คาระอุโซดะ อิมาโนะฮานาชิวะ คาระอุโซดะ หมายความว่า เรื่องเมื่อกี้เนี้ยโกหกหมดเลย อืม ลบจริงๆ หรือ สอง สภาพที่เกินปกติหรือทั้งหมด เช่น トンネルを抜けるとから一面の雪景色が見えるトンネルを抜けるとから一面の雪景色が見えるหมายถึงว่า พอ ลอดออกจากอุโมงค์ ก็มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยหิมะ หมดทั้งผืนดินเลย นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน ให้เวลาพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。